ตื่นแล้วเหรอคะ อุ้ย
มันจะเป็นเนาะ
โอ้
พี่เพชร พี่พลอย
พี่พลอยตื่นยังคะ
พี่พลอย
โอ้ย น้ำลาย อย่าพ่น
แน่ๆๆๆ อย่าตีหัวพ่อ
หมออย่าปิด
ตึง ตึงตุ่มน้ำลายใส่ผม โอ้ โอ้ มือเนี่ย มือเนี่ย มือเนี่ย
คุณน่ะ เล็บยาว
ตอนนี้จะอยู่กับอะไร
เนี่ย อย่าเฮ็ดลูก อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด
เอานี่เลย เอาปากหมูหน่อยลูก ปากหมูหน่อย
เอาปากหมู
ปากหมู ดู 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 นี่ลูก นี่ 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 เอา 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 โอ้ย มึงเนี่ย วันนี้ลูกเพชรแบบ
พูดน่ะ พูดน่ะ
วันนั้นอ้อนพ่อ
อ่อนเอาหยัง
หนูอยากได้อ่ะ
อย่าตีหัวพ่อ พูดน่ะ เอา
เอา เอา นี่ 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 ปากหมู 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 นั่น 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 ปากหมู
ปากหมูเพิ่งตื่น
พูด พูด พูด
มื้อนี้ปลัดมาหาครับ
สู้ให้ได้นะ
ปลัด โอ้
อย่าตีหัวพ่อ อย่าตีหัวพ่อ
เหมือนกุลาหา
ไม่ดีลูก มันจะเยี่ยวรดที่นอน มันจะบาป อ๋อ นั่น ไม่ ไม่ ไม่ทำ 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 เออ เออ โน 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 ตีของเจ้าของอะไรเนี่ย โน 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 เอา จุ๊บ จุ๊บแก้ม จุ๊บแก้ม
จุ๊บ จุ๊บก่อน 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 นี่
ขอคุณ
ให้พี่พลอยจุ๊บด้วย พี่พลอยจุ๊บด้วย
มา มา พลอย พลอยจุ๊บพลอย
ปากหมูก่อน ปากหมูก่อน โอ้ หมูก่อน หมูแต่ปาก
นี่แน่
วันนี้คุณย่ามานะครับ มาเฝ้า มาซอยยาย เพิ่นน่ะ น้าอาดกับหลาน มื้อนี้พี่เพชรลาวหาวเด้มื้อนี้เพิ่นน่ะ พี่พลอยเงียบเลยแม่นบ่ลูก โอ้ย คนสวย อุ้ย เห็นหน้าแกแม่ม
ปากหมู ปากหมู
น้องพลอย
จะกัดเข็มได้ลูก คุณหมอสิแทงให้ใหม่ได้
น้องพลอย คนเก่ง คนสวย
เอาใครสวยยกมือขึ้น
โอ้ อย่าดึง อย่าดึงลูก อย่าดึง อย่าดึง
บ่ดึง บ่ดึง บ่ดึงลูก บ่ดึง สิได้แทงใหม่ลูก สิได้แทงใหม่
เออ เพิ่นน่ะ เพิ่นยิ้ม
สิได้แทงใหม่ลูก สิได้แทงใหม่
ไม่ดึงนะคะ ไม่ดึงนะคะลูก ไม่ดึงนะ
มันบาป รู้ไหม มันบาป รู้ไหม ร้องมากเกินไปเลย สติไปเลย สติสตังค์ไปเลย
หลายเนาะ ไม่ดึงนะลูก อีหล่าจะได้แทงใหม่ มันสิเจ็บ
มันจะเจ็บ มันจะเจ็บ โน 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 จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บ อ่ะ ยิ้มหน่อย
มันสิดึงออกบ่ล่ะยาย
อีกกะทิเที่ยง บ่ดึงเด้อลูก บ่ดึง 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 ไม่เอา
เออ
จับใจ จับใจ
คนน่ะ พูดน่ะ
โอ้
น้ำหลั่งไหล
หมุน หมุน หมุน
กระทบหาดทรายดังปึ้ง
กระทบใจ ป้า หนูก็หาวแต่มื้อนี้
บ่ดึงลูก ติดเจ็บ
รำระบำชาเกาะใจ ได้เลาะเสนาะจับใจ